บัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ที่มีความรู้ในสาขาวิชาที่ศึกษา แต่ยังเป็นผู้นำที่สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับคุณลักษณะที่สำคัญของบัณฑิตราชภัฏเชียงใหม่ นั่นคือบุคลิกภาพที่ดีและสุขภาพที่ดี คุณลักษณะที่สำคัญในการก้าวสู่ชีวิตแห่งความสำเร็จอย่างมั่นคง บุคลิกภาพที่ดีคือสิ่งที่สะท้อนความมั่นใจและศักยภาพของบัณฑิต การมีบุคลิกภาพที่ดีไม่ได้หมายถึงเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่สง่างาม แต่ยังครอบคลุมถึงท่าทางการสื่อสาร การแสดงออก และการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี นักศึกษาของเราถูกปลูกฝังให้มีการพูดที่ชัดเจน การมองโลกในแง่ดี และการแสดงออกที่เหมาะสมในทุกสถานการณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเครื่องมือที่ทำให้พวกเขาก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคง การมีบุคลิกภาพที่ดีนั้นยังหมายถึงการรู้จักการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ การฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการนำเสนอความคิดเห็นของตนอย่างเป็นระบบ สิ่งเหล่านี้เป็นคุณลักษณะที่จะช่วยให้บัณฑิตของเราก้าวไปข้างหน้าในสังคมที่มีความหลากหลาย สุขภาพที่ดีเป็นอีกหนึ่งคุณลักษณะที่สำคัญ การดูแลสุขภาพให้แข็งแรงไม่ได้เป็นเพียงแค่การออกกำลังกายเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการดูแลโภชนาการ และการพักผ่อนที่เพียงพอ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จึงได้รับการสนับสนุนให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย หรือการจัดกิจกรรมเพื่อผ่อนคลายความกังวลทางจิตใจ เพราะเราเชื่อว่าการมีสุขภาพร่างกายที่ดี จะนำไปสู่สุขภาพจิตที่ดี ซึ่งส่งผลให้บัณฑิตสามารถเผชิญกับความท้าทายในการทำงาน และการใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มุ่งหวังให้บัณฑิตทุกคนมีคุณลักษณะอันครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่ลึกซึ้ง บุคลิกภาพที่ดี และสุขภาพที่แข็งแรง เพื่อให้พวกเขาก้าวสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ พร้อมทั้งสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ชุมชนและประเทศชาติ เพราะอนาคตของเราเริ่มต้นด้วยการพัฒนาตัวเองวันนี้
โอ้ กว่าจะสวยได้ขนาดนี้นะโอ้